แม้จะออกมาปกป้องตัวเองนะครับเรื่องดราม่าซีเกมนะครับที่มีการประสานงานผิดพลาดนะครับดันเปิดไมค์ครับแต่จริงๆเนี่ยเวลาตกลงเนี่ยบอกว่าจะ lip sync นะครับในระหว่างการโชว์อีกทั้งเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงร้องตัวเองในหูด้วยนะครับทำให้สาววีเนี่ยโอ้โหถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนเลยนะครับงานนี้นะครับดราม่ายังไม่จบนะครับเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมวีถึงร้องเพี้ยนคนเดียวทำให้งานนี้นะครับวีเนี่ยงัดคลิปร้องสดเลยนะครับในห้องซ้อมนะครับแล้วก็บนเวทีคอนเสิร์ตมาให้กันดูแบบเต็มๆเลยนะครับพร้อมกับสาววีเนี่ยยังมีแคปชั่นว่ามันพอจะพิสูจน์เองได้ไหมสดสดซึ่งงานนี้นะครับทำให้หนุ่มแบมแบมเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับโดยมีข้อความว่าพี่วีไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยครับคนทั้งโลกเนี่ยเขารับรู้ถึงความสามารถของพี่วีเนี่ยมาตั้งนานแล้วในขณะที่หนุ่มไทม์ไทยนะครับก็มาอีกเสียงนะครับบอกว่าระดับ The Voice อยู่แล้วเจ๊ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับก็มีทั้งคนบันเทิงมีเพื่อนในวงการนะครับแล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยที่เป็น FC เป็นแฟนคลับของน้องวีเนี่ยมาให้กำลังใจกันเพียบเลยนะครับโอ้โหงานนี้เอาจริงๆเนี่ยหลายคนเชื่อเหอะเขาเข้าใจเขามั่นใจในตัววีอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดนะครับของคนจัดงานของคนที่ดูแลในจุดตรงนั้นครับแล้วก็เราก็ต้องเข้าใจนะครับเมื่อนักร้องนะครับที่มีฝีมือเป็นมืออาชีพเนี่ยแล้วมันเจอสิ่งผิดพลาดแบบนี้แต่ผลกระทบอ่ะมันกระทบมาหาตัวนักร้องเต็มๆที่มืออาชีพแล้วภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมันผิดไปเลยนะครับแล้วมันคือคนต่างชาติคนต่างประเทศเพื่อนบ้านเรานั่งเป็นแถวบางคนเนี่ยเขามาเจอเขาก็จะจำเอ้านักร้องคนนี้ร้องแบบนี้เหรอมันก็เกิดความเข้าใจผิดไม่มั่นใจกับนักร้องคนนี้ไงแล้วต่อไปถ้าเกิดวีเขาทำผลงานนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อนบ้านเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่แบบไม่ดีต่อตัวนักร้องในเรื่องของอนาคตนะครับอันนี้แอดเข้าใจนะแล้วก็แอดขอเป็นกำลังใจให้วีอีกรอบด้วยนะครับเวลาเจอข่าวนี้แบบเห็นใจวีมากๆเลยนะครับแต่แอดเชื่อว่ายังไงเนี่ยคนที่เสพผลงานวีเนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจครับมากันต่อที่1ข่าวนะครับข่าวนี้เอาแบบว่าเป็นรักๆน่ารักกันมากนะครับล่าสุดนะครับโยเกิร์ตเนี่ยได้ควงหนุ่มกระทิงเนี่ยมาไลฟ์ด้วยกันนะครับโดยภาพที่ออกมาเนี่ยโอ้โหเคมีเข้ากันแบบเหมาะเจาะเลยนะครับแต่ในช่วงพีคเนี่ยก็มีชาวเน็ตเนี่ยได้เข้าไปถามในไลฟ์นะครับแบบไม่อ้อมค้อมว่าแต่งเลยไหมคะจะได้ใส่ซองให้เจอประโยคนี้เข้าไปนะครับหนุ่มกระทิงนี่ถึงกับแบบว่าโอ้โหม้วนหูแดงเลยนะครับเกาหัวยิกเลยนะครับงานนี้นะครับทำให้สาวโยเกิร์ตเนี่ยเห็นแบบโอ้โหกระทิงเขินอดขำไม่ได้แบบเอ็นดูเอาละครับงานนี้อาการออกชัดแบบนี้นะครับบอกว่ายิ่งทำให้ FC นี่ยิ่งลุ้นเลยนะเอาไงล่ะแล้วงานนี้นะครับหลายคนเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเขาจับจิ้นกันเนี่ยพวกเธอดูแล้วคู่นี้เนี่ยจิ้นกันได้ไหม ก็ใครเห็นว่าจิ้นได้ไม่ได้ยังไงก็ลองพิมพ์มาหน่อยนะน่าเชียร์ไหมคู่เนี้ย